กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
สวัสดีครับผมสำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังอยู่ในช่วงลุ้น ๆ นะครับว่าเอ๊ะจะมีข่าวดีหรือเปล่า วันนี้เราจะมาลองสังเกตไปพร้อม ๆ กันครับกับ สิบห้า สัญญาณที่ร่างกายอาจจะกำลังบอกใบ้เราอยู่ว่ากำลังจะมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นในครอบครัวแล้ว เจ้าเบบีจะมาไหมนะ เชื่อเลยครับว่าคำถามนี้เนี่ยมันก้องอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะช่วงที่แบบผ่านช่วงเวลาสำคัญไปสัก สองถึงสาม สัปดาห์แล้ว ความรู้สึกมันก็จะทั้งลุ้น ทั้งตื่นเต้น ทั้งสงสัย ปนเปกันไปหมดเลย โอ้โห ช่วงเวลานี้เนี่ยเขาเรียกกันว่า the anxious wait เลยนะครับ คือเป็นช่วงแห่งการรอคอยที่ใจตุ้มๆต่อมๆสุดๆ ความหวังก็มี ความกังวลก็มา คือมันมาพร้อมกันเลยครับ เพราะกว่าจะตรวจให้ชัวร์ๆเนี่ยก็ต้องรอกันอีกนิดนึง แต่ระหว่างที่เรากำลังรอกันอยู่นี่แหละครับ ร่างกายของเราไม่ได้นิ่งเฉยเลยนะ มันเริ่มส่งสัญญาณบางอย่างออกมาแล้ว เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง ครับ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยดีกว่า การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจนคือเป็นอะไรที่แบบสังเกตเห็นได้จากภายนอก หรือรู้สึกได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยเราจะมาดูกัน สี่ สัญญาณหลักๆ เลยครับ ก็จะมีอาการหายใจติดขัด อาการคัดตึงเต้านม ความรู้สึกอ่อนเพลียแบบสุดๆ แล้วก็อาการปวดหลังครับผม เคยสังเกตไหมครับว่า เอ๊ะ ปกติเราเดินขึ้นบันไดแค่นิดเดียวเอง ทำไมช่วงนี้มันเหนื่อยหอบจังเลย ถ้ามีอาการแบบนี้นะครับ นี่อาจจะเป็นสัญญาณแรก ๆ เลยก็ได้ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยเขาต้องทำงานหนักขึ้นมากๆเลยครับ เพื่อที่จะปั๊มออกซิเจนไปเลี้ยงตัวอ่อนที่กำลังจะเติบโตขึ้นมา มันคือการปรับตัวที่แบบสุดยอดมากๆของร่างกายเลยนะ ที่เริ่มเตรียมทุกอย่างเพื่ออีกหนึ่งชีวิต มาต่อกันที่สัญญาณสุดฮิตเลยครับที่หลายคนต้องเจอแน่ๆ นั่นก็คืออาการคัดตึงเต้านม อาจจะรู้สึกว่าแบบเออหน้าอกมันหนักๆขึ้นนะ ไวต่อการสัมผัสเป็นพิเศษเลย แค่โดนเบาๆก็เจ็บแล้ว ซึ่งอาการนี้เนี่ยมาเร็วมากนะครับ บางทีแค่ สองถึงสาม สัปดาห์แรกก็รู้สึกได้แล้ว แถมบางคนวงปานนมก็อาจจะสีเข้มขึ้นด้วย ทั้งหมดนี้คือการที่ร่างกายเขากำลังเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ก็คือการเป็นแหล่งอาหารให้เจ้าตัวเล็กนั่นเองครับ ต้องบอกว่าความอ่อนเพลียในช่วงนี้เนี่ยมันไม่เหมือนความเหนื่อยล้าทั่วๆไปเลยนะครับ แต่มันคือความรู้สึกเพลียแบบสุดขีด ชนิดที่ว่าอยากจะล้มตัวลงนอนได้ตลอดเวลาเลย ซึ่งมันเป็นผลโดยตรงเลยครับ จากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ความรู้สึกนี้เหมือนเป็นนกลไกของร่างกายที่กำลังบอกเราว่า พักผ่อนนะ เพราะเบื้องหลังฉากนั้นเนี่ยร่างกายกำลังใช้พลังงานมหาศาลเพื่อสร้างชีวิตใหม่อยู่นั่นเองครับ ส่วนอาการปวดหลังนี่ก็น่าสนใจมากเลยครับ เพราะในช่วงแรกๆเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดจากน้ำหนักของเบบีนะ แต่เกิดจากการที่เส้นเอ็นต่างๆ ในร่างกายเริ่มคลายตัวลง เหมือนร่างกายเรามีสัญชาตญาณนะครับ ที่เริ่มปรับโครงสร้างพื้นฐานเตรียมไว้ล่วงหน้าตั้งหลายเดือน เพื่อที่จะรองรับการเติบโตที่จะตามมาในอนาคต เอาละครับมาต่อกันที่กลุ่มที่ สอง กันบ้างนะครับ คราวนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของเรา อาจจะมองไม่เห็นจากภายนอก แต่เชื่อเถอะครับว่ารู้สึกได้อย่างแน่นอน สำหรับสัญญาณในกลุ่มนี้ก็จะประกอบไปด้วย การปัสสาวะบ่อยขึ้น อาการท้องผูกและก็ตัวบวม ความอยากอาหารที่เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย และก็อาการวิงเวียนศีรษะครับ สังเกตตัวเองไหมครับว่าต้องลุกไปเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะตอนกลางคืนหรือเปล่า นั่นเป็นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยร่างกายกำลังผลิตเลือดในปริมาณที่มากขึ้นเยอะเลยครับ เพื่อรองรับอีกหนึ่งชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นทำให้ไตของเราเนี่ยต้องทำงานหนักขึ้นเป็นพิเศษเพื่อกรองของเสีย นี่แหละครับคือสัญญาณว่าระบบไหลเวียนโลหิตทั้งระบบกำลังถูกปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่เลย รู้สึกอึดอัดไม่สบายท้องหรือแบบใส่กางเกงตัวเดิมแล้วมันคับๆไปหมดหรือเปล่าครับ ตัวการสำคัญเลยนะก็คือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนที่ทำให้ระบบย่อยอาหารของเราทำงานช้าลง ถึงแม้ว่ามันจะน่ารำคาญนิดหน่อยนะครับ แต่การที่ระบบย่อยอาหารช้าลงเนี่ยก็อาจเป็นวิธีของร่างกายที่จะค่อยๆ ดูดซึมสารอาหารทุกหยดจากอาหารที่เรากินเข้าไป เพื่อส่งต่อไปให้เบบีได้มากที่สุดนั่นเอง โอ้โหเรื่องความอยากอาหารนี่ก็น่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะมันมาได้ทั้งสองขั้วเลยครับ ในขณะที่จู่ๆก็อยากกินของเปรี้ยวๆแบบที่ไม่เคยอยากมาก่อน แต่อาหารที่เคยชอบมากๆ อย่างกาแฟหอมๆเนี่ยกลับเหม็นจนทนไม่ไหวไปซะอย่างนั้น ซึ่งบางทีมันก็อาจจะเป็นวิธีที่ร่างกายกำลังส่งซิกบอกเราอยู่ก็ได้ครับว่า เขาต้องการสารอาหารบางอย่างเป็นพิเศษ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้คืออะไรกันนะ เป็นตัวเลขที่สูงมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้องโดยตรงเลยกับเรื่องความอยากอาหารที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี้เลย และนี่ก็คือคำตอบครับ มีผลการศึกษาชี้ว่า คุณแม่ตั้งครรภ์กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว จะมีความรู้สึกอยากกินอาหารบางอย่างเป็นพิเศษ ซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่พบได้บ่อยมากๆเลย และก็ยืนยันได้เลยครับว่า สิ่งที่กำลังเจออยู่นั้นเป็นเรื่องปกติมากๆครับผม ส่วนอาการหน้ามืด วิงเวียน หรือรู้สึกเหมือนจะเป็นลม ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆ ครับ ซึ่งอาจจะมีสาเหตุมาจากความดันโลหิต หรือว่าระดับน้ำตาลในเลือดที่ลดต่ำลง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยจะลุกจะนั่งหรือจะเปลี่ยนอิริยาบถอะไรก็ต้องทำช้าๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพออยู่เสมอด้วยครับ เดินทางมาถึงกลุ่มที่ สาม กันแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาดูสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์และประสาทสัมผัสต่างๆ ของเรา ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งไม่แพ้เรื่องร่างกายเลยครับ สัญญาณในกลุ่มนี้ก็จะมีอารมณ์ที่แปรปรวน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย จมูกที่ไวต่อกลิ่นเป็นพิเศษ อาการปวดศีรษะ แล้วก็อาการคลื่นไส้ครับ รู้สึกหงุดหงิดง่ายกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆไหมครับ หรือบางทีอยู่ๆ ก็รู้สึกอยากจะร้องไห้ขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผลหรือเปล่า นี่คือผลของฮอร์โมนอีกแล้วครับ ซึ่งจะทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยแปรปรวนได้รุนแรงกว่าปกติช่วงก่อนมีประจำเดือนเสียอีก และมันก็คือหลักฐานที่ชัดเจนเลยครับว่า ร่างกายกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีครั้งใหญ่อยู่ เรื่องนี้เป็นอะไรที่น่าประหลาดใจสำหรับหลายคนเลยครับ การที่จู่ๆก็กลายเป็นคนจมูกไวเป็นพิเศษ ได้กลิ่นอะไรก็รู้สึกเหม็นฉุนไปหมด ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมกลิ่นโปรด หรืออาหารที่เคยชอบกินมากๆ นั่นก็เป็นเพราะฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับ บางทฤษฎีก็เชื่อว่านี่อาจจะเป็นกลไกป้องกันตัวตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะ เพื่อช่วยให้เราหลีกเลี่ยงอาหารที่อาจจะเป็นพิษได้ครับ อาการปวดศีรษะกับคลื่นไส้เนี่ยเป็น สอง อาการที่พบบ่อยมากๆ โดยเฉพาะอาการคลื่นไส้ที่ไม่ได้มาแค่ตอนเช้านะครับ แต่มาเป็นระลอกได้ทั้งวันเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นอาการที่ไม่สบายตัวเอาซะเลย แต่มันก็เป็นสัญญาณที่กำลังยืนยันว่าฮอร์โมนในร่างกายกำลังทำงานอย่างแข็งขันเลยครับ เพื่อประคับประคองการตั้งครรภ์ในช่วงแรกเริ่ม และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาดูสัญญาณที่ค่อนข้างจะชี้ชัดได้มากที่สุด พร้อมกับขั้นตอนสำคัญที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งหลังจากนี้ครับ สองสัญญาณสุดท้ายนี้ค่อนข้างจะชี้ชัดเลยนะครับ อย่างแรกเลยคืออาจจะมีเลือดออกกระปริบกระปรอย ซึ่งมันไม่ใช่ประจำเดือนนะ แต่มันคือเลือดที่เกิดจากการฝังตัวของตัวอ่อนครับ และสัญญาณที่น่าเชื่อถือที่สุดเลยก็คือ การที่ประจำเดือนขาดหายไป ถ้าหากว่ามาช้ากว่าปกติเกิน สิบ วันแล้วแล้วก็ถึงเวลาที่ควรจะลองตรวจดูแล้วล่ะครับ แต่จุดที่สำคัญที่สุดที่ต้องขอย้ำไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือข้อความบนสไลด์นี้เลย ทั้ง สิบห้า ข้อที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเพียงสัญญาณบ่งชี้เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่การวินิจฉัยทางการแพทย์ที่แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยก็คือ การไปพบแพทย์เพื่อตรวจยืนยันให้แน่ชัดนะครับ เพราะอาการบางอย่างเนี่ยมันอาจจะคล้ายกับภาวะอันตรายได้ อย่างเช่น การตั้งครรภ์นอกมดลูก การปรึกษาคุณหมอเพื่อให้ได้ผลที่ชัดเจน และก็ฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยจึงเป็นการเริ่มต้นเส้นทางที่มหัศจรรย์นี้อย่างมั่นใจและปลอดภัยที่สุดครับสำหรับทั้งสองชีวิตเลย